เอาละครับมาดูในส่วนของ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับของด้านเจ้าบ้านสมุทรปราการยูไนเต็ดครับ มีในส่วนหมายเลข5ครับธิรพลครับหมายเลข7กฤษดาหมายเลข9ครับเฟรโดเวน่าครับ หมายเลข13ครับชาคริตหมายเลข14ครับรณชัยหมายเลข15ครับจิรันพงศ์ครับผู้รักษาประตูครับนี่ครับคนใหม่ของด้านสมุทรปราการซิตี้นาฮูและทีมงานครับสวัสดีครับ เอาครับเกมเริ่มครับ การแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเริ่มต้นขึ้นณตอนนี้ครับมาในคู่นี้ครับบอลอยู่ที่สี่ทุอองเบิ้ลมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ครับ แม่กระชากมาสุดเส้นย้อนมาคันแบ็กแล้วใส่ซ้ายโอ้โห มาจังหวะนี้ไม่ได้กันทางด้านสมุทรปราการซิตี้ โอ้นี่ครับเป็นทางด้านอานนท์พุ่มสิริครับ โอ้นี่ครับจังหวะมาคนเดียวครับของทางด้าน เป็นชาคริตครับเปิดคัตแบ็กมาแล้วช้าจ่อๆจังหวะนี้บอลโด่งข้ามคานหลุดออกหลังไป ฟรีคิกครับจังหวะนี้ครับสมุทรปราการซิตี้ครับ ธีรพลแล้วบอลตกมาจังหวะนี้ยังเก็บได้ครับจังหวะ2มาแล้วก็ชาคริตเปิดมาแล้วโขกโอ้โหเวียน่าโขกจังหวะนี้มันโหนไปนิดหนึ่งครับแม่ยังไม่ได้กันนะเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้
ปวดมาไกลโพด
ยกมาจังหวะนี้จะให้สีทูอ่องแล้วถึงด้วยครับสีทูอ่องดวลกับโฮวานดาวล็อกเข้าขวาพาไปทางซ้ายอีกทีแล้วเปิดมาจังหวะนี้แล้วทุบออกมาแล้วก็ซ้ำด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โห โอ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับสมุทรปราการซิตี้ พลิกไม่ได้ครับ ขวามีเติมแล้วแหมมาแล้วก็ทางด้านนี้ครับโฮวานดาว มงมาก็เข้าไปทางด้านจิรันพงศ์ครับ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ สมุทรปราการเจ้าบ้านครับ เสมอกับทางด้านคัสตอมยูไนเต็ด0-0ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ครับ การแข่งขัน ศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ครับ ประจำฤดูกาล 2023-2024 ครับแมตช์ที่ 21 ครับ เล่นเร็วมาครับจังหวะนี้โอ้แล้วเกม pressing ของคัสตอมถือว่าน่ากลัวทีเดียวออกมาจังหวะนี้ครับอานนท์เปิดมาแล้วก็โอ้โหและจังหวะนี้ มาครับวรากรแล้วเป็นใบเหลืองครับ โอ้แล้วผู้เล่นของ โอ้แล้วเป็นใบแดงเลยครับโอ้เหลืองที่สอง โอ้ใบแดงครับของทางด้านวรากรทองใบ แม่จังหวะนี้ครับ โอ้โหเอาครับแม่ ฟิลขาดครับทางด้านวรากรครับ
มันชัดเจน
โอ้ใบแดงตั้งแต่ต้นครึ่ง เวลาแรกเลยครับแม่มาดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยจากที่มีปัญหากันไปเมื่อสักครู่นี้ครับตัดมาแล้วก็นี่ครับยันเข้าใส่ฮะแม่ถือว่าชัดเจน โอ้เอาครับแม่กลับมาครับเหลือ10คนครับสำหรับทางด้าน คัสตอมยูไนเต็ดครับ
กับกรรมการอยู่ไกลพอดีเลยมัน
ชักมาจังหวะนี้ครับ ลงมาแน่นกันหมดแล้วครับทางด้านเกมรับครับของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ เปิดยกมาจังหวะนี้ไม่มีธงด้วยแล้วถึงแถว2เปิดคัดมาแล้วโอ้โหมงจังหวะนี้ไม่ได้ครับทางด้านอภิวิทย์ มาครับทางด้านซ้ายครับสีเป็นทางด้านอานนท์พุ่มสิริครับขยับไปอยู่ทางด้านซ้ายแทนสีทุกออกแล้วปั่นด้วยซ้ายจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหยัดเสาแรกไปชนเสาก็มา โอ้แล้วอาตูครับยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ที่อรพล แวซูร่าครับออกบอลมาทางด้านขวามาดูเกมโต้ก่อนครับของทางด้านหลองใส่ขวาลูกนี้แล้วก็โอ้โห มาเกือบจะโดนเหมือนกันครับสำหรับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ อาตู โยนยาวมาจังหวะนี้ครับปีอรพัฒน์ขึ้นมาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับของทางด้านคัสตอมเปิดมาแล้วยิงโอ้โหไม่ได้บอลชนเสา โอ้โหช้างไปของทากะ มาแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โหไม่ทันแล้วครับ น่าจะเป็นทางด้านเจษฎากันหาหรือเปล่าครับ
ชัดเจนเลยมัน
เหลือ10กันครับของทางสมุทรปราการซิตี้ โอ้โหเอาครับผู้เล่นหมายเลข17ครับเจษฎากันหาครับ โอ้โหจากจังหวะไหนไม่แน่ใจครับแม่เมื่อกี้มัวจะดูสภาพช้าอยู่ดูครับแม่คุณผู้ชม นี่ครับจากจังหวะที่ อาตูครับมงหนุนมาแล้วโอ้โห ชัดเจนครับ
เรื่องพอกันบัน
จังหวะนี้ยื่นเท้าไปไม่โดนนะฮะไม่โดนบอลเลยสักนิดเดียวครับ
สีแดงอยู่ดิสี แดงอ่ะ
โอ้เต็มหลังเลยครับแล้วเป็นใบแดงครับของทางด้านเจษฎากันหาแล้วกลับมาเหลือตัวผู้เล่น10คนเท่ากันในช่วงเวลา4นาทีเศษยังไม่โดนทดเวลาบาดเจ็บครับและเป็นเกมบุกด้วยของทางด้านคัสตอมยูไนเต็ด ทูอองพาตัดเข้ากลางมาฝากไว้มาจังหวะนี้พาตัดเข้ากลางยกมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ใกล้เคียงอีกหนึ่งจังหวะครับแต่ว่าตัวแรกเนี่ยไม่ยอมยิงครับ โอ้นี่มาดูภาพช้าครับตีทูอองเนี่ยพาตัดเข้ามาสวยแล้ว
ที่จบเองรู้อ่ะ
นี่ครับพาตัดมาจังหวะนี้มาแล้วออกมาทางซ้ายบอลเนี่ยมัน กลิ้นมาแล้วก็กระดกมาจังหวะนี้ บอลโด่งข้ามคานหลุดออกหลังไป มงโหนมาจังหวะนี้ครับเก็บได้อานนท์พุ่มสิริ บอลตกมาถึงทางด้านทากะฝากที่มาวิทล็อกเข้าซ้ายโอ้มาวิทไปแล้วครับมาวิทเปิดด้วยซ้ายมาบอลย้อนหลังแล้วโอ้โห ไม่ถึงทางด้านอาตูเอาครับแล้วมาจังหวะนี้ครับอาตูยังเก็บได้พาตัดเข้ากลางมาไม่ได้ต้องการเสมอแล้วครับสำหรับทางด้านคัตตอมให้มาจังหวะนี้หลุดมาเสียบมาจังหวะนี้แต่เข้าซ้ายใส่ซ้ายไม่ผ่าน โอ้แล้วเป็นบอลหลุดออกหลังไปยังได้เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้าน มีผู้เล่นตัวสูงๆอยู่ในแดนก็เป็นทางด้านมาวิทอาเดลครับรวมถึงวีรพัฒน์เล่นสั้นมาจังหวะนี้แต่งเข้าขวาไม่ผ่านมาครับกิตตินในช่วงท้ายเกมแล้วก็หมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับ
สมุทรปราการซิตี้เสมอกับคัสตอมยูไนเต็ด0-0ขอขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เอาครับหมดเวลาการแข่งขันครับแล้วนี่ครับหัวเสียงเลยครับสำหรับทางด้านเฟอร์นันโดเวียนา
ทางสโมสรขอบคุณผู้สนับสนุนหลักฤดูกาลนี้นะครับ ช้างคอบอลคอเดียวกันผลิตภัณฑ์แบรนด์
เสมอกันไปครับ 0-0อย่างสุดมันครับ
กีฬากัปป้าพีเพิลคอมมาโด ทุ่มไม่สุดไม่หยุดทำเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโด เต็มที่ทุกนาทีที่ผิวเหงื่อดื่มซุปเปอร์เล
เอาครับมา